Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ IP Server และ ID Pass rate 10 และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate 12 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติมทอยโค้ดเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะณตอนนี้นะครับผมพี่ได้ทำการเดินทางมาถึง 40,000 subscribe แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านน้องๆทุกคนเลยนะครับผมนะที่ร่วมกด Subscribe หรือว่าร่วมเป็นกำลังใจให้พี่นั่นเองนะครับผมนะในที่สุดตอนนี้พี่ก็ 40,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคาดว่าในปีนี้นะครับผมนะพี่จะทำให้ได้ประมาณสัก 50,000 sub ละกันนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่กดแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะเราจะอยู่เป็นครอบครัวแบบนี้ไปตลอดไปนะครับผมนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปดูโค้ดใหม่กันนะครับผมแล้วก็ไปฟังประวัติอะไรต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมคอนเซปต์ของช่องเรานั้นก็คือการสุ่มผลนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะผลมันกำลังเกิดอยู่เดี๋ยวเราไปหาผลกันก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปสุ่มผลนั่นเองนะครับ2ต่อเลยนะครับผมมาดูซิว่าพี่จะเกลือขนาดไหนนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับผมพี่สุ่มผลที่ดีที่สุดน่าจะเป็นผลสายฟ้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนผลประตูก่อนนะครับแล้วเราไปตามหากันนะครับเอาจริงๆนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะครับผมก็หาอะไรทำให้มันยาวๆสักนิดหนึ่งละกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยนะครับผมสามารถกดข้ามไปได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยนะครับผมนะอยู่ประมาณ 1,800 นะครับเดี๋ยวเดินหาก่อนนะครับมันจะไปทางไหนได้นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นเกาะเต่านะครับผมนะไปหาเกาะเต่ากันนะครับ ไม่ใช่นะครับผมนะอยู่ที่ไหนวะนะครับไหนๆก็มาที่แมนชั่นแล้วนะครับผมนะขออนุญาตสุ่มผลหน่อยละกันนะครับผมนะฮะราชาเกลือหรือเปล่านะครับผมนะพร้อมนะครับผมไปครับเฮ้ย fast mode เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวชื่อมันแปลกๆนะครับผม fast mode เป็นทางด้านของผลยางนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาผลกันต่อนะครับผมนะเดี๋ยวอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับผมนะน่าจะเป็นเกาะใหม่หรือเปล่านะครับเกาะบิ๊กมัมนั่นเองนะครับใช่ด้วยนะครับผมนะเป็นเกาะโฮเครกนั่นเองนะครับล่าสุดเหมือนจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมนะเดี๋ยวหาดูก่อนนะครับมันกระตุกอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค ping แป๊บหนึ่งนะโอ้300 กว่าเลยนะครับผมบ้าไปแล้วนะครับผมถึงว่ากระตุกจังหน่วงจังนะครับผมนะแล้วก็ล่าสุดเหมือนจะมี เรียบร้อยนะครับผมนะทั้งสุ่มผลนะครับผมนะทั้งหาผลคือแบบเกลือไปไหนนะครับผมนะผลยางนะครับผมนะจากที่สุ่มนะครับแล้วก็ผลหนามนะครับมันเขียนว่าผลเข็มนะครับผมนะจากผลหนามกลายเป็นผลเข็มซะแล้วนะครับผมน้องๆเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไม่ใช่จะรีบจบไปไหนนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้าทวิตกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะมีโค้ดอะไรมาใหม่บ้างนั่นเองนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าทวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราอยู่ในหน้าของBlox Fruit หรือว่าเกม Blox Fruit นั่นเองนะครับผมนะเขาได้ทำการนะครับผมแจกโค้ดมาใหม่นะครับผมนะเกี่ยวกับ 5B หรือว่า5 billion visit นะครับผมนะถามว่ามันคืออะไรนะครับผมนะพี่ก็ไม่รู้นะครับแต่ในเมื่อเขาแจกโค้ดเนี่ยนะครับผมนะมันก็จำเป็นที่ต้องใช้นะครับพี่ก็เลยนำโค้ดมาให้น้
น้องๆนะครับผมนะได้ใช้กันนั่นเองนะครับผมนะบางคนอยากจะรี stat นะครับผมหรือว่าบางคนอยากจะมีแบบคูณ2 EXP แบบเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็เอาโค้ดนี้ไปใส่ได้นะครับโค้ดที่พี่จะพูดถึงเนี่ยนะครับผมมี2โค้ดด้วยกันนะครับผมโค้ดแรกเป็นโค้ดรีสแต็กนั่นเองนะครับเอาไปใส่ปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะเป็นการรีสแต็กนั่นเองนะครับต่อไปเป็นทางด้านของโค้ด EXP คูณ2นะครับผมนะใช้ได้ถึง30 นาทีเลยนะครับผมก็คืออันนี้นะครับผมนะ EXP 5B นั่นเองนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะก็เป็นเพียงแค่การบอกต่อนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ